ต่อไปนี้จะสอนวิธีการใช้งานภ.ง.ด3และภ.ง.ด53นะครับ ซึ่งก็โปรแกรมก็ยังอยู่ในที่เดิมเหมือนเดิมก็คือท่านก็เข้าไปที่เว็บเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือก username กับ password เหมือนเดิมนะครับท่านใส่เข้าไปได้เลย นะครับท่านก็เข้าสู่ระบบ นะฮะ ท่านก็เลือกจัดทำภ.ง.ด3หรือจัดทำภ.ง.ด53นะครับสองรายการตัวนี้การบันทึกข้อมูลเนี่ยจะเหมือนกันแตกต่างกันเพียงแค่ว่า เป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลนะครับหลักการสังเกตของบุคคลธรรมดาท่านสังเกตง่ายๆว่า เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย ก็คือเราจ้างนายนางนางสาวหรือร้าน นะครับกรณีของร้าน นะฮะก็คือเจ้าของก็เป็นบุคคลธรรมดา แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือคณะบุคคลหรือห้างหุ้นส่วนสามัญ ก็ตรงนี้ ก็จะเป็นบุคคลธรรมดาตามแบบของสรรพากรนะครับ ส่วนกรณีของภ.ง.ด53ก็จะเป็น ที่ท่านหักก็คือบริษัทจำกัด บริษัทมหาชนจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดเพราะฉะนั้นถ้ามีลงท้ายคำว่าจำกัดเนี่ย แน่นอนเป็นนิติบุคคลนะครับนิติบุคคลนี้จะเสียภาษีภ.ง.ด5051อันนั้นเราจะไม่พูดถึงเราจะพูดถึงเฉพาะตรงนี้นะฮะภาษีหักจ่ายนะครับท่านก็เข้าที่ทำที่จัดทำภ.ง.ด1เลือกบันทึก นะครับเลือกบันทึกภาษีหักหน้าที่จ่ายภ.ง.ด3นะครับเลือกเดือนที่ท่านจ่ายนะครับ ภ.ง.ด3ของ หน่วยงาน ส่วนท้องถิ่นนะครับ สิ้นปีจะต้องสรุป3กส่งสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาราชบุรี ภายในเดือนมกรานะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเข้าไปบันทึก ต <coughs> รงภ.ง.ด3นะครับท่านสามารถบันทึกย้อนหลังได้โดยท่านเข้าไปที่เดือนมกรา แล้วเลือกตกลงนะครับ <coughs> ตรงนี้ท่านจะต้องติ๊กว่า นำส่งภาษีตามมาตรา ก็คือจะมีมาตรา3เตระสะอันนี้เป็นของพวกบริษัทจำกัดนะครับ48ทวิ อันนี้เป็นของ หักนำส่งของ ต่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับส่วนของหน่วยงานของราชการเราจะหักตามมาตรา50วงเล็บ3 4 5หรือตัวสุดท้ายท่านจำว่าตัวสุดท้ายนะครับท่านเลือกตรงนี้เสร็จแล้ว ท่านยังไม่ต้องบันทึกข้างหน้าเลยนะครับรายการข้างหน้า เดี๋ยวระบบจะเป็นคนยกมาให้เองท่านก็ไปที่ใบแนบ นะครับ ท่านใส่เลข ประชาชนของผู้ถูกหักนั้นได้เลย นะครับใช้ Enter นะครับโปรแกรมตรงนี้จะแนะนำให้ท่านใช้ Enter ทั้งหมด เนื่องจากว่าข้อมูลถ้าท่านใช้ Enter ไปแล้วเนี่ย ข้อมูลจะขึ้นมาให้ท่าน โดยอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้เป็นฐานข้อมูลนะครับครั้งแรก ขอให้ท่านพิมพ์ที่ถูกต้อง นะครับเพราะว่ามันจะเป็นฐานข้อมูลสำหรับเดือนถัดๆไป นะครับ ที่อยู่ท่านก็บันทึกไปได้เลยนะครับ ตำบลนะครับ คำว่าหน้าเมืองเนี่ยท่านอาจจะพิมพ์แค่ไม่ครบก็ได้นะครับท่านใช้ enter ระบบก็จะขึ้นไปหาให้ นะครับเสร็จแล้วก็วันเดือนปีที่จ่าย นะครับใส่เฉพาะวันได้เลยนะครับ ท่านจ่ายวันนี้เท่าไหร่ท่านก็ใส่วันที่จ่าย นะครับ ตามฎีกาที่ท่านเบิกนะครับเลือกประเภทที่จ่าย เป็นจ่ายเป็นค่าอะไรค่าบริการค่าจ้างทำของส่งเสริมการขายใช่หรือไม่ถ้าไม่มี ให้ใช้อื่นๆและท่านจ่ายเป็นค่า อะไร ตามที่ท่านจ่ายก็คือ อาจจะเป็น ค่าจ้างเหมานะครับ โอ้ยกตัวอย่างง่ายๆเราหักในอัตรา100% นะครับเราก็กำหนดเข้าไป จำนวนเงินที่ท่านจ่ายเขาในครั้งนี้ นะครับ Enter ภาษีจะขึ้นมาเองนะครับถ้ามีรายการจ่ายครั้งต่อๆไปท่านก็สามารถจ่ายได้เสร็จแล้วท่านก็จัดเก็บ ข้อมูลนะครับ ตัวนี้นะครับท่านก็จะจ่ายไปเสร็จแล้วท่านก็สร้างไฟล์ยื่นสื่อ เหมือนเดิมนะครับจนกระทั่งได้แบบภ.ง.ด.3สร้างไฟล์ยื่นสื่อนะครับ เลือกแบบ เลือก เดือนเลือกปีนะครับแล้วตกลง นะครับท่านก็จะได้ภ.ง.ด.3นะครับ พิมพ์เป็นแบบ ไปส่งที่สรรพากรอำเภอนะครับใช้เฉพาะใบหน้าใบเดียวใบแนบไม่ต้องเพราะว่า มีการฝากไฟล์ไปแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่สรรพากรได้เลขตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็จะ เรียกมาเองจากระบบนะครับ ส่วนท่านจะต้องพิมพ์ใบแนบ ของภ.ง.ด.3ท่านก็ไปเลือกสอบถามแบบพิมพ์เลือกพิมพ์ใบแนบเก็บไว้เป็นหลักฐานของหน่วยงาน นะครับ ก็คือตกลง นะครับท่านก็จะได้ เป็นใบแนบนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะส่วนกรณีบางท่านบอกว่าบันทึกไปแล้ว ปรากฏว่า ผิด จะทำยังไงก็คือท่านก็ไปที่จัดทำภ.ง.ด.3เหมือนเดิม เลือกบันทึกข้อมูลภาษีหักหนี้จ่ายภ.ง.ด.3นะครับเลือกเดือนที่ท่านบันทึกถ้าท่านบันทึกผิดท่านก็เลือกตกลง เหมือนเดิมนะครับมาตราท่านไม่ต้องมายุ่งท่านก็เลือกใบแนบ และเลือกสอบถามใบแนบ ท่านก็ค้นหาขึ้นมาว่าท่านจะแก้ไขสิ่งใดของคนคนนั้น ท่านอาจจะแก้ไข เงินที่จ่ายผิดท่านก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ชื่อของ คนคนนั้นนะครับรอโปรแกรมมันขึ้นมาแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นมาให้ท่านว่า เงินได้ตรงนี้เราบันทึกผิดจริงๆมันต้องเป็น 27,000 ท่านก็บันทึกเป็น 27,000 นะครับภาษีหักมันก็จะเปลี่ยนแปลงท่านก็จะเก็บ นะเพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้ท่านสามารถแก้ไขได้จนกว่าท่านจะส่งข้อมูลไปที่สรรพากรแล้วถ้าส่งแล้วท่านไม่สามารถจะแก้ไขได้นะครับ อย่างกรณีของภ.ง.ด.3เนี่ย ถ้าท่านจะนำข้อมูลไปยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตก็เหมือนเดิมก็คือไปจัดทำภ.ง.ด.3เลือกสร้างไฟล์ยื่นสื่อทับอินเทอร์เน็ตนะครับเลือก ค้นหาข้อมูลและสร้างไฟล์สำหรับอินเทอร์เน็ตภ.ง.ด.3เลือกเดือนเลือกปีเลือกเดือนนะครับตกลงนะครับท่านก็จะได้ เป็นไฟล์ข้อมูลไปสำหรับไปอัปโหลด นะครับ ท่านก็จะเอาก๊อปคัดข้อมูลนี้ออกไป นะครับ เสร็จแล้วท่านก็ paste วาง แล้วนำข้อมูลตรงนี้ไปอัปโหลดพออัปโหลดเรียบร้อยแล้วท่านก็ลบ ได้เลยเพราะข้อมูลตรงนี้ มันอยู่ในโปรแกรมสรรพากรแล้ว โปรแกรมตรงนี้ไม่มีการหายนะครับเพราะว่าถ้าเครื่องท่านเสีย ไปลง Windows ใหม่ นะครับ ท่านก็เข้าไปที่เว็บกรมสรรพากรเหมือนเดิมนะเลือกบริการอิเล็กทรอนิกส์เลือกยื่นแบบด้วยสื่อ เลือก SVS แล้วก็เข้า username password ท่านก็สามารถใช้งานได้แต่อย่างหนึ่งที่จะแนะนำก็คือว่า ท่านจะต้องนำใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ ครั้งแรกที่ติดตั้งที่อยู่ในตู้เมลเอามาติดตั้งที่เครื่องใหม่แค่นั้นเองท่านก็สามารถใช้งานต่อเนื่องได้เลย อันนี้คือภ.ง.ด.3นะครับ ท่านสร้างภ.ง.ด.3จนกระทั่ง